ค่ะแม่
ขับรถถึงไหนแล้วลูก
คะ
อ้าว ก็ที่ลูกบอกจะกลับบ้านคืนนี้ไง พรุ่งนี้มีทำบุญครบรอบวันตายนะสายชนที่วัดไง
อ๋อหนูเพิ่งเสร็จงานนะแม่
อะไรนี่ยังไม่ออกจากกรุงเทพอีกเหรอ โอ้โห ขับรถกลางคืนมันอันตรายมากเลยนะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวหนูค่อยๆขับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงน่าจะชั่วโมงนึงถึงไม่นาน
โอ้ยขับรถดีๆล่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวยแล้วมึง
ว่าไง
ต้องกลับบ้านอ่ะ อ๋อ กูลืมอ่ะทีนี้กูยุ่งมากอะมึง พรุ่งนี้ทำบุญครบรอบวันตายนะสายชนไง
ใครว่ามึงนะสายชน ก็แม่ผัวมันไงมึง
ไม่ใช่ผัวมึง แฟนค่ะกูยังไม่เคยได้กันเนาะ พวกมึงก็รู้ว่าเวลากูอยู่บ้านอ่ะกูเรียบร้อยแบบผ้าพับไว้ <laughs> ผู้ชายนี่แตะตัวไม่ได้นะกลัวกลัวผู้ชาย
โอ้โห